สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบอีกครั้งนะคะและสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยวันขึ้นปีใหม่ค่ะ สาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 1. ประวัติและความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่ 2. ประเพณีในวันขึ้นปีใหม่ 3. ความสำคัญของการอวยพรให้แก่ผู้อื่น 4. กิจกรรมที่มีในงานเลี้ยงปีใหม่นะคะและ 5. การปฏิบัติตนในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ประเพณีในวันขึ้นปีใหม่นะคะจะตรงกับวันที่ 1 มกราคมของทุกปีนะคะและจะเป็นวันขึ้นปีใหม่สากลซึ่ง ทั่วทุกประเทศนะคะจะนับวันนี้เป็นวันเริ่มต้นปีนะคะ จะมีการทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะฟังเทศน์ปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญนะคะ ความสำคัญของการอวยพรให้แก่ผู้อื่นนะคะ อวยพรซึ่งกันและกันหรืออาจจะส่งการ์ดบัตรอวยพรของขวัญ ของไหว้ผู้ใหญ่นะคะเพื่อรับพร กิจกรรมที่มีในงานเลี้ยงปีใหม่นะคะ จะมีการจัดงานรื่นเริงการจัดเลี้ยงในหมู่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือตามหน่วยงานต่างๆแต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid-19 นะคะก็จะมีการงดการจัดงานรื่นเริงต่างๆค่ะ การปฏิบัติตนในวันปีใหม่นะคะเตรียมทำความสะอาดบ้านและที่พักที่อยู่อาศัยนะคะให้สะอาดนะคะ การอวยพรและขอพรจากผู้ใหญ่มอบของขวัญหรือส่งการ์ดอวยพรนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะเด็กๆ เรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูโบมีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำบ้างนะคะกิจกรรมที่ 1 ระบายสีภาพกิจกรรมที่ 2 ระบายสีภาพซานตาคลอส กิจกรรมที่ 3 ระบายสีภาพดอกไม้นะคะ กิจกรรมที่ 4 ระบายสีภาพกล่องของขวัญ กิจกรรมที่ 5 ระบายสีภาพต้นคริสต์มาสค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะได้หมดเวลาแล้วคุณครูโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอคิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 สวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป